รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกวันจันทร์แบบนี้นะครับพบกับเราสองคนในรายการ Special Thing ทุกบ่ายสามโมงห้านาทีครับ
ตอนนี้คุณผู้ชมคงสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเราสองคนเนี่ยอยู่ที่ไหน
ใช่แล้วผมเองยังแปลกใจมาก ไม่นึกว่าเมืองไทยจะมีสถานที่ดีๆ แบบนี้อยู่ด้วย
เฉลยเลยแล้วกันนะคะ ที่นี่ค่ะก็คือ วูดแลนด์ เมืองไม้ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพอยู่แค่อำเภอนครชัยศรีนี่เองค่ะ
ครับมีเนื้อที่ถึง หนึ่งร้อย ไร่ ที่นี่มีอะไรน่าชมต้องไปหาเจ้าของกันเลยครับ
สนับสนุนโดย หลงรักประเทศไทยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
และแล้วเราสองคนก็อยู่กับเจ้าของนั่นก็คือดรณัฐกฤษทิวไผ่งามหรือคุณเอก ซึ่งเป็นเจ้าของวูดแลนด์เมืองไม้สวัสดีคุณเอกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ขออนุญาต
สวัส
ะ
เรียกเอกกันแล้วกันเนาะ
ดีครับ ได้เลยครับ
รู้สึกใกล้ชิดกันดี
ครับผม
ค่ะ <laughs>
<laughs> ตามสบายเลยครับ
<laughs> จริงๆแล้วอยากทราบว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ไอ้เมืองไม้เนี่ย
ครับ เอ่อก็เกิดขึ้นมาจากสี่ชั่วอายุคนนะฮะใช้เวลาสะสมของทั้งหมดเนี่ยร้อยห้าสิบกว่าปี
ค่ะ โอ้
ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ทวดผม
โอ้
ค่ะ
ก็ลอยมาตามแม่น้ำท่านก็เก็บขึ้นเก็บขึ้นเห็นซุงลอยมาเอ๊ะซุงเก็บเก็บมา
โห อืม อ๋
อ๋อ
เรื่อยๆ
อ
ค่ะ
ก็เลยมีซุงอยู่เป็นร้อยๆต้นเลยครับ
โอ
อืม แล้วเราเปิดมาเป็น
้
เอ่อ เมืองไม้เนี่ยนะคะนานหรือยังคะ
ครับ ประมาณ สี่ เดือนเองครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ มีโซนรีสอร์ทซึ่งเป็นที่พัก
ที่พักค่ะ
เก่าแก่ของตระกูล โซนที่เราอยู่กันเนี่ยนะครับเรียกว่าโซนนิทานเมืองไม้
ค่ะ
เอามาแบ่งหมวดหมู่เป็นสิบหมวด
อืม
นะครับ แล้วก็เอานิทานเรื่องหนึ่งเข้ามาจับตั้งแต่ห้องแรกจนถึงห้องสุดท้าย
ค่ะ
อืม
เรียกว่านิทานเมืองไม้ เล่าโดยมนุษย์ต้นไม้นะครับ
ค่ะ
จินตนาการของเราคือคุณปู่ศักดิ์
ท่านผู้ชมครับคงอยากเห็นเช่นเดียวกับผมไปดูกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
ค่ะ
เชิญครับ แล้วห้องนี้นะครับก็คือห้องรากไม้ ห้องนี้ปู่ศักดิ์ก็จะบอกว่าจักรวาลเราและโลกเราเนี่ยมีแต่ความว่างเปล่า
อือหือ
วันหนึ่งผู้สร้างเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลผู้สร้างจักรวาลเนี่ยบอกว่าโอ้ยมันเรียบไปแล้ว
เออ
ปู่ศักดิ์และเหล่าต้นไม้ทั้งหลายจงไปเกิดบนโลก
ค่ะ
ฮะ
และเอารากของพวกเจ้าเนี่ยดูดเอาธาตุที่ไม่มีชีวิตธาตุดินน้ำลมไฟมาสร้างเป็นผลหมากรากไม้ให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆได้พึ่งพากันรากของต้นไม้พวกเรานี่แหละคือที่มาของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง
อ๋อ
อ่าเราเข้ามาข้างในแล้ว
อย่างนิทานห้องนี้จะมีอยู่ว่า และแล้ววันหนึ่งเนี่ยผู้สร้างก็บอกว่า เอ๊ะมันชักจะเงียบๆไปหน่อยนะมีแต่ต้นไม้กับปูสักอย่างพวกเจ้าเนี่ยก็เลยจะสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีวิญญาณให้เกิดขึ้นในโลกเรานั่นก็เลยผู้สร้างก็เลยสร้างสัตว์ป่ามา
อืมฮึ
ค่ะ
และปู่ศักดิ์บอกว่าเมื่ออดีตกาลแล้วเนี่ยสัตว์ทั้งหลายเนี่ยสามารถพูดจาสื่อสารกันรู้เรื่องด้วย
อืม
ได้เข้าใจ
ของที่อยู่ในเมืองไม้นะครับทั้งหมดเนี่ยมาจาก Southeast Asia เลยอย่างใน Southeast Asia เราเนี่ยนะครับ ก็จะมีแค่ประเทศไทยพม่า กัมพูชาอินโดนีเซีย
ค่ะ
ซึ่งแกะไม้แกะสลักได้ดีห้องนี้เราเรียกว่าห้องชาวเมืองไม้
ค่ะ
และตอนนี้เราเข้ามาเราเห็นว่าชาวเมืองไม้เนี่ยเขามารวมตัวกันอยู่เยอะเยอะแยะเลยเขามาเพื่อขอบคุณผู้สร้างนะครับซึ่งสร้างโลกที่สวยงามให้เขาได้อยู่ศิลปะในห้องนี้ก็มาจากประเทศกัมพูชาทั้งหมดเลยแต่ละชิ้นก็เป็นไม้ท่อนเดียวทั้งนั้นเลยนะครับอารยธรรมบรรยนเนี่ยนี่คือหน้าเขาเรียกว่า หน้าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ห้องนี้ชื่อว่าห้องครุฑยุทธนาค
ครุฑยุทธนาค
ครับผมก็ฝั่งหนึ่งเป็นครุฑฝั่งหนึ่งเป็นนาคสังเกตดูว่าวัตถุดิบจะมีความโดดเด่นไม่ได้แกะมาจากไม้ทื่อๆเป็นท่อน
ค่ะ
แต่ละชิ้นเนี่ยจะมีฟอร์มของตัวเขาเองอย่างชิ้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของรากไม้เห็นไหมฮะ
อืม
ศิลปินไปเดินเจอชิ้นนี้เข้าตกใจนึกว่างู
อ
อืมื
ม
เขาก็เลยอ่าดีละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแกะซะเลยอืมตอนนี้
เออเอาไม้มาแกะเลย
เรากำลัง
เข้าแม่น้ำ
ลงสู่อาณาจักรของท่านพญานาคนั่นก็คือโลกใต้น้ำมาถึงตรงนี้เซ็นเซอร์นะฮะแอปพลิเคชันหูฟังก็จะดังขึ้นมาบอกว่าท่านได้เดิน
อืม
อ๋อ
ทางมาถูกทางแล้วนะครับข้างหน้าท่านเนี่ยผืนน้ำได้แหวกออกแล้วก็เห็นท้องฟ้าเห็นเมฆแล้วจงเดินทางออกไปกันเถอะ แล้วเราก็เดินทางต่อ นะครับ ไปยังโลกซึ่งเป็นจุดเชื่อมระหว่างความจริงและความเชื่อห้องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในห้องที่มีความ งานแกะสลักที่ละเอียดอ่อนที่สุดในโครงการเราแกะพระพักตร์พระพุทธเจ้านะฮะลายไม้ธรรมดากลายเป็นจีวร
อืม นอกจากชั้นนี้ที่เราชมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังมีชั้นบนด้วยใช่ไหมคะเรื่องราวชั้นบนเป็นยังไงคะคุณเอก
ใช่ครับ ชั้นบนก็จะเป็นสวงสวรรค์ เป็นอาณาจักรของผู้สร้างซึ่งปู่ศักดิ์เนี่ยจะพาพวกเรานักเดินทางไปสักการะท่าน
อ๋อ ค่ะ
น่าสนใจมากแล้วก็หาคุณค่าเรียกว่าหาค่าไม่ได้
ขอบคุณ
ค่ะประเมิน
ไม่
ครับผม
ไม่ได้ดีกว่าอืมประเมินไม่ได้จริงๆมันสวยงามจริงๆ
เออประเมินไม่ได้จริงๆ สวยจริงๆท่านผู้
ค่ะ
มาก
ชมลองมาชมแล้วท่านจะขนลุกขนพองไปกับผม
ค่ะ
เข้ามาคนเดียวก็สามารถจะรู้เรื่องได้หมด
ใช่ครับมีแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ฟังนอกจากมีนิทานสนุกๆให้ฟังนะฮะก็ยังมีคำบรรยายของงานแต่ละชิ้น
ค่ะ อ๋อ
ที่เป็นโดดเด่น
ครับผม
ค่ะแล้ววันนี้คุณเอกยังใจดีนะคะมอบบัตรเข้าชมฟรีให้ด้วยนะคะให้ถึงกี่รางวัลคะ
ครับผม
ห้าสิบรางวัล
ห้าสิบใบครับ
ห้าสิบรางวัลมากที่สุดที่เราแจกมานะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณเอก
ครับด้วย
ขอบคุณ
มากคร
ความยินดีเลยครับครับ
มากค่ะ
ับ
ผม
สนับสนุนโดย ก็จิแฟมิลี่จากปตท บ้านสมุนไพรสุทวิน เขียนคิ้วถาวร โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์การแพทย์ธนบุรี โทร ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า น้ำมันยาตรามาวิน